สวัสดีค่ะ พบกับภาษาจีนสุขเลิศใน อี พี ที่ สิบห้า นะคะ วันนี้ค่ะ มิ้นจะมาพูดถึงการอวยพรคุณแม่นะคะ ว่าขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ เราจะพูดอย่างไร ก่อนอื่นเลยเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ จู้ คำแรกค่ะ จู้ จืออูจูจู้ นะคะ จู้ แปลว่าอวยพรให้หรือว่าขอให้นั่นเองค่ะ ออกเสียงอีกครั้งนะคะ จู้ ลิ้นต้องแตะเพดานด้านบนเอาไว้ม้วนลิ้นนิดๆนะคะ จู้ อวยพรให้ ขอให้ คำที่สองค่ะ มามา มามา แปลว่า คุณแม่ค่ะ ออกเสียงอีกครั้งนะคะ มามา มามา คุณแม่ สัญลักษณ์นี้นะคะ ข้างหน้าเนี่ย เกี่ยวกับผู้หญิง ข้างหลังเกี่ยวกับม้า แปลว่าม้า รวมกันก็คือม้าเพศหญิง ม้าผู้หญิงที่เป็นเพศแม่นะคะ มีลักษณะนิสัยโอบอ้อมอารีนะคะ มีความอ่อนโยน ก็เลยกลายเป็นอักษรจีนแบบนี้นะคะ มามา นะคะ ออกเสียงพยางค์หลังสั้นๆ มามา นะคะ คำที่สามนะคะ 身体身体นะคะ 身体แปลว่าร่างกายค่ะ สังเกตได้ว่า พยัญชนะตัวข้างหน้านะคะ จะเป็นตัวซือ เอินซันซือมีเอชที่ไหนนะคะ เราจะต้องเอาลิ้นแตะเพดานด้านบนอย่าลืมนะคะซันเอาลิ้นแตะเพดานด้านบนม้วนลิ้นนิดๆนะคะซัน ซัน ซันถี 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 ร่างกายนะคะซันถีแปลว่าร่างกาย คำที่สี่ค่ะ เจี้ยนคาง เจี้ยนคาง แข็งแรงนะคะ เจี้ยนคาง แข็งแรง ออกเสียงตามมินอีกครั้งนะคะ จู้ มาม่า 身体健康祝妈妈身体健康ไม่ใช่มาม่านะคะ <laughs> ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะคุณแม่ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป ออกเสียงตามมิ้นเป็นประโยคอีกครั้งนะคะ สั้นๆง่ายๆ เข้าใจง่ายใน อี พี ที่ สิบห้า และติดตามรับชมใน อี พี ถัดไป โปรดคลิกกด subscribe หรือว่า สับตะไคร้ ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย บอกคุณแม่ว่า จู้มาม่า身体健康祝妈妈身体健康ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ ใจเจียนค่ะ แล้วพบอันใหม่ เฮาเฮาซิวสีเนาะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ เจียโหยสู้ๆนะ ใจเจียน บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ ขอให้มีความสุข และสุขภาพแข็งแรงนะคะ身体健康ค่ะ ร่างกายแข็งแรงเป็นทรัพย์ที่มีค่ามากที่สุดค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ